ทางทชนะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ ชุมชนนะครับ ทางชุมชนเนินฆ้อ หงในพญาก็เกิดใกล้ๆนี้นะครับ เกิดที่ประแสนะฮะไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ GC เราก็ถือว่าระยองเป็นบ้านของเรานะครับ คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็แก๊สเรือนกระจกข้างหลังนะครับลงมานะฮะเราก็ทำแล้วก็จะทำอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแล้วกัน ไม่เรียกคำว่ารักษาการนะครับเพราะรอลุ้นอยู่เพราะมีครมชุดใหม่ท่านจะได้เลื่อนตำแหน่ง ครับ ท่านบอกท่านมันเกิดปากน้ำประแสนะว่าท่านเกิดตำบลเดียวกับผมผมก็เกิดที่ปากน้ำประแส วันนี้ในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและก็เป็นคนระยองโดยกำเนิดนะ
สำหรับบุคคลภายนอก สำหรับบุคคลภายนอกก็คือในส่วนพื้นที่ที่ เราทางกรม
สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญท่านผู้บริหารปลูกได้เลยค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะก็เป็นเสมือนการเริ่มต้นของการปลูกต้นกล้าให้งอกงามค่ะเติบโตขึ้นนะคะกลายเป็นผืนป่าชายเลนที่สร้างความ ค่ะและช็อตสุดท้ายนะคะจะเป็นการถ่ายภาพหมู่ค่ะโดยผู้บริหารบนเวทีทุกท่านนะคะในทางภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะคะตอนนี้ขอเป็นภาพนิ่งก่อนนะคะ โอเคค่ะตอนนี้จะเป็นนะคะเดี๋ยวเบสให้สัญญาณนะคะสามสองหนึ่งปล่อยเลยค่ะ โอ้ โอเค ขอบคุณท่านผู้ โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะปล่อยปูพร้อมกันนะคะเดี๋ยวเบสจะให้สัญญาณนะคะ สามสองหนึ่งปล่อยเลยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณผู้บริหารทุกท่านมากเลยค่ะตอนนี้กิจกรรมปล่อยปูสู่แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำก็
หมอสีคางดำตอนนี้กินทุกอย่าง ครับกินทุกอย่าง ไม่ครับเวลาน้ำขึ้นปลาก็จะมารออยู่ตรงนี้นะพอพูด
เดี๋ยวขอถ่ายรูปผู้บริหารก่อนลงจุดปลูกนะคะเรียนเชิญช่างภาพได้เลยค่ะ รอโดรนอีกหนึ่งช็อต ซี อี โอ GC และท่านผู้บริหารผู้แทนองค์กรต่างๆชุมชนสื่อมวลชนและจิตอาสาทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมกันปลูกป่าชายเลนในวันนี้ค่ะ
ตัวนะคะ เดินระวังด้วยนะคะ ค่ะลงค่ะลงค่ะ ลงไปเลยค่ะ นะคะ แปลงสี่แปลงหกนะคะ ยกมืออยู่ตรงนั้นนะคะ เดินไปถึงตรงนั้นได้เลย แล้วก็ลงแปลงปลูกได้เลย เดินระวังระวังด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะพนักงานขับรถหมายเลขหนึ่งกรุณาถอยรถให้ท่านด้วยนะคะจะเอาจักรยานไปเซเว่นนะคะถุงดำนะคะถุงดำเอางดใช้เสียงตอนนี้เราขออนุญาตงดใช้เสียงก่อนนะคะ
ค่ะ หารให้สัมภาษณ์สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเชิญทุกท่านปลูกได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ